สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับสยามโสภา เปิดพื้นที่สยามเด็กเล่นให้เป็นพื้นที่สื่อที่รวบรวม และนำเสนอกิจกรรมที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่ ทั้งการแข่งขัน ประกวด แสดงโชว์
เรามาจากโรงเรียนวิทยาลัย เอส แบค นนทบุรีนะครับ
และการอยู่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์
เรียนทางด้านภาษาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ หากเราแบ่งเวลาในการเรียนได้ดีอะค่ะ หนูมองว่าการเรียนและการเล่นเกมไปในพร้อมๆกันเนี่ย มันสามารถทำออกมาได้ดีได้แน่นอนค่ะ
อนาคตอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อีกทั้งส่งเสริมการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆของเด็กและเยาวชน ที่จะช่วยให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ที่มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิตได้อย่างยั่งยืน โดยมีเป้าหมายการนำเสนอ เพื่อนำเสนอความตั้งใจในความพยายามของเด็กและเยาวชน ในการแสดงความสามารถ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีผลงานผ่านงานสื่อมืออาชีพ แล้วใช้เป็นผลงานประกอบทางการศึกษา และเพื่อสร้างเครือข่ายเด็กและเยาวชนที่มีศักยภาพเชิงสร้างสรรค์
มาจากโรงเรียนราชวินิตมัธยม จบหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ภาคที่ หนึ่ง รุ่นที่ สี่ทับหกเจ็ด
ในวันนี้นะครับพวกเราสภานักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีสองได้มาร่วมการปลูกป่าชายเลน แล้วก็การปล่อยปู ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ
ตอนนั้นติดเกมครับ แล้ว เหมือนกับว่า แม่ไม่รู้จะเอาอะไรมา เอาเอาเกมออกจากตัวผมก็เลย ให้ผมตีระนาด พอตีแล้วผมก็ชอบก็เลยตี มาถึงทุกวันนี้ครับ ก็ ตอนแรกๆตอนแรกๆก็เบื่อครับบอกแบบว่ารู้สึกแบบเออแบบแม่ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ พอมันตีเป็นเพลงได้ก็เลยชอบครับ แล้วก็ ก็ชอบมาถึงทุกวันนี้
ปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ และนี้ก็จะเป็นทีมที่ชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวดคีตวัฒนศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดิน
ก็จะพยายามฝึกฝนและพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ